ตอนนี้เรากำลัง มาชมบ้านน็อคดาวน์ นะครับที่อำเภอหนองแสงจังหวัดอุดรธานี นะครับ เพื่อจะดูว่าจะ ราคาเท่าไหร่ สามารถเอาไป ตั้งที่ป่ามะม่วงได้ไหม นะครับ ระหว่างสร้างเองกับ ซื้อบ้านน็อคดาวน์อะไรจะคุ้มค่ากว่ากัน นะครับตอนนี้พระอาจารย์ยนต์กับพระอาจารย์ชายนะก็ มาดูด้วยตัวเอง นี่ครับบ้านน็อคดาวน์สวย
หลังนี้จะเป็นหลังเล็กค่ะ
ค่ะ
2.4 คูณ 3.6 ตัวนี้จะเป็น39,000
อ๋อแล้วถ้าเกิด49,000ล่ะ
49,000จะเป็นหลังแรกค่ะ
อ๋อหลังแรก
แต่ว่าตัวนั้นยังไม่ได้ลง ถ้าให้หนูเป็นแนะนำจะเป็น โบ59,000แล้วก็มีค่าส่ง3
ส่งไม่ไกลเราอยู่หน้าปากซอยนี่เองจ้ะ
เอ้าเหรอคะ
จ้ะ
อะไรก่อน
ตัวนี้39,000จ้ะ
เข้าไปนะ
อยากเข้าไหม
ไม่เป็นไรค่ะ โอเค
อยากเข้าไหม
อยากเข้า
39,000ค่ะรวมสีเรียบร้อยค่ะสีก็จะเก็บพื้นเก็บภายในเก็บโฟมให้เรียบร้อยเลยค่ะ
แต่อยาก มันจะเอาห้องน้ำ
น้ำก็เลย
ขอ
นี่ไม่มีห้องน้ำ
ขอเข้าไปดู
ทำแยกนะฮะห้องน้ำทำมาเองนี่แหละ
อ๋อ
คนหนึ่งพอดี
เล็กเราไม่อยาก
ปัจจุบันหลังนี้ก็หลัง49,000ห้องน้ำค่ะ
เราก็อยู่กับรูปเดียวอยู่แล้ว ไม่แพงกว่า ดีกว่า
เดี๋ยวเราไปดูอีกหลังหนึ่งนะครับ หลังนี้น่าจะสวย ลงสีเรียบร้อย หลังแรก ที่เป็นสีเขียวสีส้ม สีขาว
ยาวขนาด2 เมตร
บ้านน็อคดาวน์ ครับบ้านน็อคดาวน์
เนี่ยชอบมีที่นั่งข้างนอกด้วย
มีระเบียงนั่งเล่นข้างนอกด้วย ขึ้นหลายคนไม่สุดใช่ไหม
อาจารย์เปิดหน้าต่างหน่อยค่ะ
แต่ว่าแคบไปหน่อยห้องน้ำมันแคบ
โอ้ครับ
ก็ที่เหมือนน้ำห้องน้ำไม่เหมือนนี้
ประมาณนั้นห้องน้ำมันแคบไป
อ๋อ
แต่มันก็ดี
นี่นะครับ
ข้างในเขาว่าบูทำอย่างนี้ละ ทำแค่นี้ล่ะ
ข้างใน
ไม่งั้นราคานี้ไม่ได้หรอกค่ะ แล้วเหล็กนี่ก็เป็นเส้นเล็กสอง
เดี๋ยวเรามาดูห้องน้ำครับ
เท่าไหร่นะ
ในห้องน้ำโอ้ห้องน้ำแคบอยู่เนาะ
เราติดตั้งเท่าไหร่
ห้องน้ำแคบ นี่คือบ้านน็อคดาวน์ครับบ้านน็อคดาวน์
อันนี้ดีกว่าของเรา
ก็ไม่สูงมาก
เดียวของเราอีกครับ
สองคนตกคนละ
ของเรานี่อะไรก็ไม่รู้เข้ามาเต็ม
กำลังเคลียร์
เนี่ยราคาไฟฟ้า
ของเราไม่ได้ปิดอะมัน
เราจะลดแอร์ลง
อันนี้คือราคา 49,000 ใช่ไหม อยู่ประมาณ 50,000 นะ
คุณแสนสาม
บ้านน็อคดาวน์นี่ครับห้องน้ำ ฝักบัว ครับ มามีห้องน้ำ คือทางขึ้น มีที่นั่งระเบียงอยู่ข้างหน้า
ก็อยู่เลยโอ้ยข้างล่าง
ก็ทำแบบน่ารักน่ารักอ่ะ
มินิมอลมินิมอล
ราคานี่
เขาเรียกว่าสไตล์มินิมอล
พอได้อยู่นะ